นะคือไอเด็กนี่เป็นคนบอกว่าอะไรวะเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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 ไอคอนเทนต์ใหม่ I'm here เอ๊ะ อ๋อ ผมเจอแอดมิน ผมโดนแอดมินเดี๋ยว ผมโดนเลี้ยวแอดมินแก ไม่น่าทำไมชื่อคุณ ไอ้บ้าเอ้ย เจอแอดมินของจริง โอเลมปัส FC นะคะโธ่เธอจะมาโธ่เมื่อกี้กำลังมันเลยโธ่ ใช้พลังแอดมินโธ่ ใครวะใครวะเบคบอกใครวะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเอาฟอกฟอกมาคืน โอ้โอ้ท่านเทพเอาฟอกฟอกมามอบแล้วลูกได้กลับบ้านแล้วลูกได้กลับบ้านแล้วเอ้ยเขาเอาฟอกฟอกมาให้แล้ว อ่ะ ลูกได้กลับบ้านแล้วท่านพ่อท่านพ่อมารับหนูแล้ว ท่านพ่อสวามิภักดิ์ <laughs> ท่านพ่อ ท่าน พ่อลูกผิดอะไรล่ะ <laughs> ผู้หญิงค่ะ สงสัยโอลิมปัสคงโกรธ <laughs> ท่านหมายถึงท่านพ่อท่านพ่อเบคท่านพ่อเบคคงมารับลูกแล้ว ได้เสียผล ฟอกไปมันเป็นความโง่เขลาของลูก <laughs> ลูกเผลอไปซื้อของ ผล ก็เลยหายไป add เพื่อนก่อนเดี๋ยวให้ เรากลับไปโอลิมปัสโอ้ขอให้ add เพื่อนมาเอา ท่านพ่อเอ้ยท่านแม่เอาจะเรียกท่านอะไรดีวะเนี่ยเราจะกลับไปเป็นเทพเจ้าผลฟอกฟอกมันบินไม่ได้ ทำยังไงดีลูกควรจะอยู่ต่อดีไหมท่านแม่ แต่ว่าผลฟอกฟอกมันบินไม่ได้ข้าน้อย เอาไงดีวะจะเอาไม่เอาเอาครับท่านแม่เอาครับท่านแม่ <laughs> กำขี้ดีกว่ากำทดผมจะเก็บไว้ในคลังได้ไหมลูกควรทำสิ่งใดต่อลูกควรทำสิ่งใด
แจกผลคนดีทำต่อไปนะลูก
คนดีเหรอมันหายากเหลือเกินแต่ผมเจอ แต่ว่าลูกแต่ลูกเจอแต่โปร <laughs> แต่ลูกเจอแต่โปร ลูกหาไม่จัดการได้
เจอโปรง่ายๆออกหนี
เอา <laughs> เดี๋ยว แล้วสวรรค์ไม่ลงโทษอะไรเลยเหรอเทพเจ้าที่เฝ้ามองไม่ลงโทษ เอาละ ได้เวลากินกลับละ ลูกกะ คนที่ฆ่าได้ก็มีแต่ท่านพ่อท่านแม่เท่านั้นแหละยอม <laughs> กัดฟันไว้แบบ ภารกิจวันนี้ข้าน้อยได้จบลงแล้ว ลูกจะออกตามหาคนดีต่อไป <laughs> โชคสถิตก้าวหางใส่ตัวผมที ไปละ เดี๋ยวดีดนิ้วใส่อีกไปก่อนเอ้ยในที่สุดเราก็ได้ปิดจบ พลังของเรานะฮะคาดว่าน่าจะกลับมาอีกทีนึงนี่คงจะอัปเดตต่อไปแล้วล่ะผมขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดหัวใจติดตามมาด้วยนะครับ